สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหาร
เอามาแล้วมาตัดหมดแล้วเนี่ย
กล้องด้วยอ่ะเขาทำอะไรเอ่ย
เนื้อเค็มเหรอ
เขาโฆษณาให้เหรอ
ไปลง YouTube
อ๋อ
เอาวันนี้มีแกง
วันนี้มี
อยากได้กล้องแบบเนี้ย
อันนี้แกงเปรี้ยวเนาะ
แกงเปรี้ยวปลาโอค่ะ
แกงเปรี้ยวปลาโอ
มืออาชีพมาก
มืออาชีพมากอันนี้ลงช่องไหนคะบาง
อ๋อเดี๋ยวฮะ
แหมจะหาปลาแล้วกินแล้วมีเดี๋ยวหัวอ้าวบาง
แกงเปรี้ยวเนาะปลา
เปรี้ยวปลาโอค่ะ
โตเนาะ
จ้า
แล้วก็
อันนี้ต้มยำรวมมิตรทะเลค่ะ
อันนี้อะไรอะคะเนี่ยคะ
รวมมิตรทะเลนะ
กุ้งหลบอยู่นะกุ้งไม่อยากขึ้นจากน้ำ
เนื้อเค็มนะ
กุ้งแอบอยู่
เนื้อเค็มนะ
แล้วก็อันนี้เป็นปลาดุกกรอบผัดพริกนะคะ
ครับ
อ๋อเอาเนื้อเค็มเนื้อเค็มสอง
โอเคครับต่อไป
ผัดปลากระเบนค่ะ
อันนี้ผัดปลากระเบน
ชิ้นใหญ่ๆนะคะ
ได้ไหมร้อยนึง
ต้องให้แม่ค้าดังด้วยนะ
ได้
ไม่ให้อาหารดังนะอย่างเดียวนะ โอเคนะคะหอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่พริกสดอันนี้เลยตรงนี้เลยดีบาง
นี่หอยตัวใหญ่ๆเลยนะนี่
หอยใหญ่ค่ะ
หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่ไข่แดงนะจ๊ะ อันนี้เป็นผัดหน่อไม้ไก่นะคะ ผัดขี้เมาค่ะ
ขี้เมาโอเค
จ้า
ต่อไป
แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหวานนะคะ เนื้อหวานนะคะ
หวาน
อันนี้ก็เป็นไข่ลูกเขยค่ะ
ไข่ลูกเขยไข่ลูกเขย
วันนี้น้ำไม่มีค่ะ น้ำแห้งน้ำลดค่ะ
ต่อไป
ลูกเขยนะคะ
ครับ
ตับอันนี้ตับทอดผงกะหรี่ค่ะ
ตับทอดผงกะหรี่
เนื้อมีเนื้อเค็มด้วยนะบางยังไม่ได้โชว์เลยเนื้อเค็มบาง
แล้วก็
นี่เลยนี่เลย
ขีดละ
อันนี้เนื้อเค็มขีดละ70ค่ะ
70นะจ๊ะอาหารเริ่มต้น
จ้า
40 บาทนะ
เริ่มต้น40ค่ะ
มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับก็
ปลาทูราดพริกสดนะคะ
ปลาทูตัวละ
อันนี้ตัวละ50ค่ะ
ปลาทูตัวละ50นะจ๊ะปลาทูตัวใหญ่ๆเลย
จ้าทูสดนะจ๊ะ นี่ก็เป็นยำไข่ดาว
ยำไข่ดาว
ยำไข่ดาวถ่ายไปเลยบางอันนี้เต็ม แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะคะ
ปลาร้าทรงเครื่องใส่ปลาดุก
ปลาดุกค่ะปลาดุก
ปลาดุก
จ้า ผัดวุ้นเส้นมีนิดนึงบางนี่ ได้ ผัดวุ้นเส้นได้บางถ่ายไปเลย
วุ้นเส้นนะขายดีมากครับจะหมดแล้วขายดีมากจะหมดแล้ว
บางไปเลยบอกอาร้านฟู้ดนะคะร้าน
อันนี้ก็นี่ ก็มีแกงครับแกงไก่แกงหน่อไม้นะฮะ อาหารนี่เป็น ฮาลาลฟู้ดนะจ๊ะอาหารอิสลามนะครับพิกัดอยู่ที่
อาหารอิสลามค่ะ
ย่านพระประแดงครับอันนี้ถนนเขื่อนขันธ์ใช่ไหมถนนนครเขื่อนขันธ์
ใช่ค่ะถนนนครเขื่อนขันธ์ค่ะ
ถนนนครเขื่อนขันธ์ร้านชื่อว่า
ร้านนี่อ๋อยข้าวแกงค่ะ
ร้าน นี้อ๋อยข้าวแกงนะครับอาหารเริ่มต้น40
จ้า
บาทนะครับข้าวราดแกงจานละ
จ้า40 50 แล้วแต่
40 50 นะครับนี่ ก็มีของน่ากินมากมายมีหลายอย่างครับ เริ่มต้น40 บาทนะครับ โอเคนะครับนี่เราก็ให้ดูรีวิวร้านอาหารกันแล้วนะจ๊ะ
แกงส้มก็มีนะคะแกงส้ม
ต้มโอเคครับ อ่ะฝากร้านหน่อยครับ
จ้าฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้าน
ไม่ต้องระวังรับรองรับประกันความอร่อยค่ะสะอาด
นี่ รับรองประกันความอร่อยนะจ๊ะสะอาดถูกอนามัยถูก
สะอาดสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะ
อร่อยนะครับโอเคนะครับ โอเค
500 บาทต้องสั่ง
ไปละ
จริงๆค่ะเกินไม่ลงค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวครับคราวหน้าเราจะพาไปที่ รีวิวร้านอาหารที่ไหน ให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้าน อาหารข้าวแกงรสเด็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ